สวัสดีชาว biker ทุกคนครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับก็เจอกันกับผมแล้วเช่นเคยวันนี้นำประเด็นร้อนนะครับมาเล่ามาวิเคราะห์มาเคลียร์ให้ฟังกันสักหน่อยหนึ่งผมได้ไปโพสต์นะครับไปโพสต์ล่อเป้าเอาไว้ไอ้ตรงว่าชี้เป้าไม่ใช่ล่อเป้าชี้เป้าไว้ใน Facebook Fanpage กับกรณีของนักแข่งชาวออสซี่นักแข่งหมายเลข 43 ของ KTM นะครับ Jack Miller เนี่ย ไป <coughs> พูดนะครับไปให้ความเห็น ที่มันอาจจะดูร้อนแรงเหมือนทิ้งบอมทิ้งระเบิดเอาไว้นะครับไปเอ่ยไปพาดพิงถึงใครทำนองนั้นแหละเพื่อที่ให้เราเข้าใจว่าเอ๊ะนักแข่งพวกนั้นนะทำไมทำตัวแบบนั้นแบบนี้นะอะไรอย่างนี้ไง แน่นอนนะครับผมเข้าไปดูอีกทีนึงที่โพสต์ไว้ตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยโอ้ปรากฏว่ารถนี่ทัวร์จอดเต็มหน้าบ้านแจ็คเลยครับน่าจะเป็นรถทัวร์ของคันสีส้มๆขาวๆแดงๆอ่ะ น่าจะเป็นรถทัวร์ของคันที่ออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อยเต็มลานเลยนะฮะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับกับความคิดเห็นแบบขวานฝ่าซากแบบตรงไปตรงมาแบบนี้ของแจ็คเขาครับ หลายครั้งหลายคราวที่เขามักจะไม่ได้สน ฟ้าสนดินอะไรหรอกไม่ว่าคุณจะเป็นนักแข่งระดับไหนนะครับเขาพร้อมที่จะ ทิ้งระเบิดทิ้งบอมให้แฟนๆเนี่ยได้เป็น Talk of the Town มันมีนักแข่งแบบนี้มองอีกมุมนึงก็เป็นสีสันดีนะ ภาพลักษณ์ของแจ็คเนี่ยผมถามก่อนว่าคุณมองนักแข่งชาวออสซี่คนนี้ยังไง เอกลักษณ์อย่างหนึ่งเขาคือเขาเป็นคนที่มีน้ำใจ คือ เวลาที่รถใครมีปัญหาเนี่ยเขาก็มักจะไปถีบไปยันไปดึงไปอะไรให้เราอาจจะทราบกันขำๆว่าเป็นมิสเตอร์แท็กซี่อะไรเงี้ย ถามว่าคนอื่นทำได้ไหมคนทำได้หมดแหล้วฮะแต่บางคนเขาตั้งใจไม่ทำให้ผมดูนะ เพราะคือเขารู้ว่ายังไงเขารอแจ็คให้มา ถ้าคนอื่นทำมันจะดูเหมือนแปลกตาเหมือนอาจจะดูเหมือนไม่พีคเดียมต้องเป็นแจ็คอันนี้ผมสังเกตส่วนตัวครับ อยากมีรถใครสักคนหนึ่งกำลังพังกำลังอะไรอยู่เงี้ยนะครับบางทีมาปุ๊บบางทีผ่านเลย ว่าเดี๋ยวแจ็คก็มาเองอะไรเงี้ยจะเป็นประมาณนั้นแต่ไม่ใช่ว่านักแข่งคนอื่นไม่มีน้ำใจแล้วแจ็คมีน้ำใจคนเดียวนะไม่ใช่ฮะคือคล้ายๆเหมือนเราก็อยากจะให้ character ของแจ็คเป็นไปในแบบนั้นมากกว่า อ่ะทีนี้ประเด็นที่แจ็คทิ้ง bomb ไปเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำ พูดแบบนี้มาบ่อย อย่างกรณีเรื่องของการตัดสินของสจ๊วตอย่างเงี้ยหรือว่าเรื่องของประเด็นร้อนอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะพูดข้างนอกพูดกับสื่อเล็กสื่อใหญ่เนี่ยก็จะจัดเต็มเลยแบบว่าไม่ต้องสนหน้าอินหน้าพรมทางไหนและคราวนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของนักแข่ง ฝากไปถึงนักแข่งที่ชอบบ่น ไอ้พวกที่บ่นเรื่องของรถแข่งมันห่วยมันไม่ดีบ่นให้กับทีมงานบ่นให้กับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย แจ็คบอกว่าหุบปากไปซะ นะครับ หุบปากไปเลยไม่ต้องพูด คือ <coughs> ที่บ่นบ่นบ่นอย่างเงี้ยแทนที่จะเอาเวลาบ่นตรงนี้เนี่ยมาช่วยกันแก้ไขปัญหาไหม นะครับไปฟาดคนอื่นไม่พอนะครับมายกหางตัวเองอีก บอกว่าพวกเรา KTM เนี่ยน่าจะเป็น เจ้าเดียวล่ะที่ไม่เคยบ่นอะไรเลยกับรถเนี่ยพวกเราเนี่ยก้มหน้าก้มตาทำงานแก้ปัญหาช่วยกัน แต่พวกนั้นเนี่ยแล้วไปเปรียบเทียบว่ามันก็เหมือนเด็กเหมือนอะไรอ่ะคือไอ้พอใจก็โยนของเล่นออกจากเปลไปอะไรเงี้ย นะครับไปเปรียบเทียบไปอย่างนั้น แล้วก็ไปฟาดใครก็ไม่รู้นะฮะจริงๆเขาแกไม่ได้ บอกนะครับว่าเป็นคนไหนค่ายไหนทีมใดครับ ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณใช้จินตนาการเอาแต่คิดว่าน่าจะเดาไม่ยากหรือเปล่า <laughs> ก็ไปบอกว่า <coughs> มีนักแข่งที่แบบแม่งอะไรล่ะมาจาก ทีมเก่ามาเนี่ยนะครับแล้วทีนี้ขนเอาทีมงานเก่ามาเกือบจะหมดเลยอ่ะ คือทีมงานที่ทีมใหม่เขาหาให้ไม่เอาไอ้พวกนี้ก็ตกงานไปดิวิศวกรเนี่ยแบบที่เขาเตรียมไว้ให้ไม่เอา แล้วไปหามาเอง อะไรอย่างเงี้ย นะครับ บอกว่าเอ้า ถ้าเกิดว่า KTM ไม่ใช่ละฮะ ดูคาติก็ไม่ใช่แน่ๆใช่ไหมครับ เพราะดูคาติก็รถสมบูรณ์ perfect ดีที่สุดแล้วอ่ะ ตัด KTM ออกไป ตัดดูคาติออกไปมันก็เหลือ Yamaha Honda Aprilia ดิ ใครที่ชอบบ่นนะครับเดากันหน่อยดิ <laughs> Marc Márquez ก็ อาจจะไม่ได้บ่นอะไรมากมายนักหรือว่าบ่นอยู่นะแต่ภาษากายมันก็ชัดเจนนะครับมันหนักกว่าบ่นนะ Marc Márquez ก็คงไม่รอดนะครับในชะตากรรมที่แจ็คไม่ได้เอ่ยชื่อแต่เราคงเดาไว้ไปตรงนั้นน่ะ Fabio Quartararo ใช่ไหมคนนี้ก็บ่นครับ ใครอีกอ่ะ อันนี้ตัวพ่อแห่งการบ่นเลย 41 อเลส เอสปาการโรของอาพิเลีย โอ้นะฮะ แต่ถามว่าแจ็คเขามีปัญหากับ Marc Márquez ไหมล่ะ ทุกคนจำกรณีที่มาร์คไป ปะทะกับมิเกล โอลิเวร่าสนามแรกได้ไหมครับที่ปอร์ติเมาเซอร์กิตในโปรตุเกสเนี่ย ทุกคนเรียกว่า จะเห็นนะครับว่า โดนโจมตีเยอะนั่นนะมาร์คเนี่ยคนนั้นคนนี้โอ้โหจองกฐินเพียบเลยครับ แต่กลายเป็นแจ็คนะครับที่ให้ความเห็นแบบคล้ายๆว่าเหมือน ขวางน้ำมันเชี่ยวเนี่ยแจ็คเอาเรือไปขวางเลย บอกว่าแหมทุกคนเนี่ยไปด่ามาร์คเนี่ย นั่นก็เพราะว่านักแข่งที่เกิดเรื่องเกิดราวเป็นมาร์คมันไม่ใช่คนอื่น คือถ้าเป็นมาร์คเนี่ยทุกคนพร้อมที่จะแบบว่าเตรียมไว้แล้วนะครับเตรียมตัวไว้แล้วว่าที่จะด่าไว้ก่อนอะไรเงี้ย เห็นไหมครับ คือจะบอกว่ามีปัญหากับมาร์คหรือเปล่า มันใช่ไหมล่ะทำไมยังไปออกตัวปกป้องมาร์คอะ เอากับควาตาราโร่ก็มีปัญหาไหม ครั้งหนึ่งนะครับเขาเคยซี้กันนะตอนที่ควาตาโร่ขึ้นมาใหม่ๆเนี่ย เขาเคยซี้กันครับ ช่วงที่เคยมีข่าวว่าควาตาโร่จะไปดูคาติด้วยนะครับแจ็คจะรับหน้าที่เคลียร์ให้ <coughs> แต่ไปไปมาๆเหมือนไปปะทะกันครั้งหนึ่งแล้วก็ห่างๆกันไปนะ ห่างๆกันไป มีปัญหากันหรือเปล่ามันก็ไม่น่าขนาดนั้นมั้ง กับอเลสเอสปาการโร่เหรอครับมีปัญหาไหมนี่ก็แทบที่จะไม่นะฮะ แทบที่จะไม่ แต่ผมมองลึกๆจริงๆนะครับไม่รู้แฟนๆแจ็คจะเคืองผมหรือเปล่าผมว่าเขาเป็นคนชอบปั่นนะฮะ เราจะไปมองว่าเขาเป็นศัตรูกับคนนั้นคนนี้หรือยังไงบางทีเขาปั่นให้มันยังไงล่ะคือคนปั่นก็คือปั่นน่ะ ข้อดีก็คือคนเจ้าของคนจัดงานก็คงจะยิ้มนะครับที่มันมีกระแสอย่างเงี้ยหมายถึงว่าดอน่านะหมายถึง MotoGP เองอ่ะ มันจะต้องมีนักแข่งปากแซบๆตัวจี๊ดๆอย่างนี้แหละก็คือ กระแสก็จะไปยังไงไม่สนว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูจะขวางเองอ่ะน้ำไม่ได้เชี่ยวขนาดไหนก็ตามอะไรเงี้ย ถ้าจะคิดไปมุมแบบที่ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะ ถ้ามีไอ้คนพวกนี้เนี่ยนะครับ มันก็ฮาฮาเกลียนๆดี แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบก็บอกว่าโอ้โห ก็คุณไม่ดูเหรอว่ารถคุณสภาพทีมคุณในตอนนี้ ไม่เกิดปัญหาก็พูดได้ดิ แต่ทีมอื่นนี่เขามีปัญหาเนี่ยเขา ก็ต้องพูดต้องบ่นต้องอะไรนะครับ อ่ะทีนี้จากนี้ไปผมจะมาวิเคราะห์นะครับในมุมมองส่วนตัวเองนะใช้วิจารณญาณนะครับในการฟังผมแล้วก็ในการตัดสินความคิดเห็นของ Jack Miller ด้วยชอบใครชอบมันก็ว่ากันไป <coughs> นักแข่งคนหนึ่งนะครับจะลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์ทีมงานลุกขึ้นมาบ่นให้กับรถกับสิ่งที่ตัวเองเจออยู่เนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดแปลกเป็นเรื่องที่ผิดปกติอะไรไหม ผมย้อนไปดูนะครับว่าแชมป์โลกทุกคนที่ผ่านมาทุกคนก็บ่นหมดแล้วนะจริงๆมันจะมี คำว่าในวงเล็บคำว่าขีดเส้นใต้ไว้ว่าบ่นมากบ่นน้อยบ่นเรื่องอะไร วาเลนติโน รอสซี่น่าจะเป็นคนที่โอ้ขี้บ่นคนหนึ่งนะครับในเมื่อก่อนถ้าใครที่ได้ตามเขามานานๆเนี่ย คือตอนรักทีมงานตอนเป็นกันเองก็เป็นกันเองมากแต่ตอนเจอปัญหาพ่อหมอก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับ ก็เรียกว่า แซบนะครับแสบแสบไม่แพ้แจ็คเหมือนกันล่ะ อันนี้แต่เขาไม่ได้ไปพาดพิงคนอื่นนะครับก็คือพ่อหมอเขาก็จะเวลาเขาบ่นก็จะบ่นของเขาเองไปนั่นแหละ ถ้าเป็น คนบ้านเดียวกันก็ได้อย่าง อดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของออสเตรเลียเนี่ยนะฮะ เคซี่สโตนเนอร์อย่างเงี้ย บ่นไหม บ่นฮะบ่น ตอนที่อยู่กับดูคาติเนี่ยบ่นครับ พอประสบความสำเร็จมาแล้วไงในปี 2007 ไงหลังจากนั้นมามันก็ไม่ประสบความสำเร็จไง แต่ถามว่าก็อยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์โลกอยู่ ใครอีกล่ะเป็นย้อนหลังไปก่อนหน้านู้นมิกดูฮานอย่างเงี้ย บุคลิกน้ำเนิบอย่างเงี้ยนะครับเขาก็บ่นไหมเขาก็บ่นนะฮะ เขาก็บ่นให้ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือบ่นเรื่อง ของเพื่อนร่วมทีมอ่ะ อันนั้นใครนะอเล็กคริวิเย่ มันก็มีนะครับทำงานร่วมกัน หรืออย่าง Marc Márquez Marc Márquez เราไม่เอานะครับไอ้คนที่แจ็คเขาในวงเล็บเขาจะอ้างอิงถึงเนี่ยแต่เอาเป็นไล่เลียงไป ทุกคนมันบ่นหมดแหละครับมันบ่นหมดแต่บางคนเลือกที่จะบ่นแบบ คายไปเลยตามสไตล์ตาม character ก็มีอะไรก็โผงผางตรงมาไม่อ้อมค้อมแต่บางคนพยายามที่จะยกอะไรมาเพื่อที่ให้มัน soft ลง ส่วนหนึ่งของการบ่นมันก็มีที่มาที่ไปไม่ใช่ว่าบ่นแบบลอยๆนะ ผมถามตรงๆง่ายๆนะครับไม่ต้องลึก คือถ้าทุกอย่างมันลงตัวจะมีใครบ่นไหมเล่าก็คงไม่มีละถูกปะ ก็คงไม่มี แต่นั้นสถานการณ์ในตรงนี้นะครับ บุคคลที่จะถูกพาดพิงถึงเนี่ยก็คงมีอยู่3คนมี20มี93แล้วก็41แล้วกันนะ หรืออาจจะฟาดไปโดยรวมก็ได้นะครับใครร้อนตัวก็รับไปอะไรทำนองนั้นนะ ให้เป็นกระแสไปดี ควาตาโร่บ่นเรื่องอะไรล่ะฮะควาตาโร่ก็บ่นเรื่องว่ารถ M1 ของเขามันไม่มีพละกำลังที่จะเร่งแซงใครเลย เขาก็จะบ่นเรื่องของตรงนี้ แล้วก็อเลส เอสปาการโร่บ่นเรื่องอะไร อาจจะบ่นในเรื่องของการยึดเกาะ ความเสถียรและความนิ่งอะไรอย่างเงี้ย นะครับ บ่นทีมงานการเซตรถ Marc Márquez บ่นอะไรล่ะ ก็บ่นว่ารถมันดิ้นนะครับ ล้อมันล็อก เบรกทีไรปุ๊บล้อก็ล็อกอะไรเงี้ยบ่น แล้วไอ้เรื่องของทีมที่บอกว่าเอาทีมงานเก่ามาเนี่ยใครอะ นึกไม่ออกอะฮะใครนึกช่วยกันหน่อย จอห์นเมียไหม แต่บอกว่าย้ายทีมมาใหม่มันมีใครอะไรมัน คนที่ จอห์นเมียเคยมีประเด็นกับ Jack Miller นะฮะมีประเด็นกัน2หนเลยนะครับไปกระแทกกันที่ลูเซลกาตาในปี 2-3 ปีก่อนนะ ไปกระแทกกันตรงนั้นนะครับเบียดกันออกลายไป <coughs> แต่มันก็คงเป็นสาเหตุที่จะมา แซะมาดันกันเรื่องนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่อย่างที่บอกไปนะคือแจ็คเขาก็ใส่ไม่สนนะฮะว่าจะเป็นใคร ไม่สนว่าจะเมื่อสนามแล้วกอดคอกันกินข้าวอยู่นะครับผมจะใส่สักอย่างก็ตัวปั่นตัวเปิด เหมือนนักการเมืองท่านหนึ่งหรือเปล่าวะฮะอดีตสสยังใช้อดีตเป็นอดีตไปแล้วฮะสสสอบตกท่านหนึ่งไหม ก็นะครับ <coughs> มันก็มีที่มาที่ไปนะครับที่จะบ่นส่วนตัวนะส่วนตัวไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับผมก็ยังมองนะครับว่าสมควรที่จะบ่นอยู่แหละนักแข่ง คือถ้าเกิดว่าไม่พูดไม่อะไรเลยเนี่ยมันเหมือนเป็นการสะสมปัญหามากกว่าผมมองแบบนี้ครับ แต่ฝรั่งหลักๆการทำงานของฝรั่งนะเท่าที่ผมเห็นเนี่ย บางทีเขาบ่นอะไรกันมาปุ๊บมันก็ไม่ใช่ว่าเขาจะจองล้างจองผลาญกันฮะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยโดนบ่นในรอบนี้อย่าหวังนะว่าพรุ่งนี้จะได้นั่งกินข้าวร่วมโต๊ะกับกูอะไรเงี้ยไม่มี ก็คืองานจบก็คือโอเคทุกคนก็ enjoy กันไปธรรมดาปกติ ดังนั้นก็คือ เรื่องของการที่จะบอกว่าอันนั้นมันไม่ได้นะอันนี้มันไม่ดีนะ มันจะต้องแก้ไขตรงนั้นตรงนี้เฮ้ยทำไมไม่เห็นทำตรงนั้นตรงนี้เลยอย่างเงี้ย มันก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้ได้เห็นปัญหาอะไรกัน แล้วการที่บอกว่าเราควรที่จะไม่ต้องบ่นอะไรเลยหรอกหุบปากไว้ซะ แล้วก็ไปตั้งใจทำงานของตัวเองเถอะแทนที่จะแก้ไขปัญหาแล้วมานั่งบ่นนั่งบ่นเนี่ยเอาก็ต้องย้อนถามแจ็คไปแล้วครับว่าเขาแก้ไขปัญหากันหรือเปล่า ผมว่าเขาโคตรที่จะแก้เลยนะฮะแต่ทำยังไงได้ฮะมันในเมื่อแก้แล้วมันแก้ไม่ถูก คือคนเรามันเป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้ไม่ได้ว่าเกี่ยวกับรถแข่งอย่างเดียวนะ คือเวลาที่เราแก้ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งปัญหาบางสิ่งบางอย่างมันแก้แป๊บเดียว เรียบร้อยเลยนะฮะไม่ถึงชั่วโมงแก้ได้ อย่างเงี้ย แต่ปัญหาบางสิ่งบางอย่าง มันแก้ไขอยู่1ปี2ปี3ปีก็แก้ไม่ได้ก็มีฮะ ดังนั้นก็คือเขาก็คงจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่ผมเห็นอันนี้ไม่ได้ว่ามาแก้ตัวแทนแต่ผมก็เอาข้อมูลจริงที่มาเล่าให้ฟัง อย่างสมมติว่าเป็น Honda แล้วกันนะครับว่าเขามีปัญหาอย่างเงี้ยแล้ว ดูวิธีการแก้ไขปัญหาของ Honda เขาทำอะไรบ้างครับ ตอนแรกก็บอกหรือว่ามันจะเป็นที่ทีมงานวะ ทีมงานนี้ก็อยู่มานานแล้วนะ พอฝ่ายเทคนิคเนี่ยนะครับ <coughs> เอา Yamaha เนี่ยก็อยู่มานานแล้ว หรือว่ามันจะถึงจุดอิ่มตัวมันตันมันอะไรหรือเปล่า ย้ายเอา Yamaha เนี่ยไปอยู่ฝ่ายบุคคลไป train วิศวกรรุ่นใหม่ขึ้นมา แล้วทีนี้ก็เอาใครมาละเอา เคนคาวูจิมา ซึ่งก็จะมีความเห็นที่มันแตกต่างกันออกไปว่า มันดีต้องเอาญี่ปุ่นมาเพราะว่า SRC เป็นของญี่ปุ่น ดังนั้นจะไปเอาฝรั่งมาเนี่ยมันไม่ใช่แนวทางของคนญี่ปุ่นนะจะไปเอาฝรั่งมาชี้นิ้วสั่งงานคนญี่ปุ่นไม่ได้ต้องเอาญี่ปุ่นเหมือนกันคนที่เห็นด้วยก็จะมองว่าโอเคนี่ถูกต้องเลยถูกเผง แล้วนักแข่งที่แกเคยดูแลอยู่นะครับก็คือจอห์นเมียกับอเล็กลินส์เนี่ยก็ ย้ายมาอยู่กับ Honda แล้วไงดังนั้นการทำงานมันน่าจะง่ายขึ้นแต่แล้วไม่มีใครที่เหมาะสม เท่ากับเคนคาวาจิแล้วถ้าคนที่จะสนับสนุนเขานะ จะมอง แต่นะครับถ้าคนที่จะไม่สนับสนุนก็จะบอกว่าโอ้โหคิดได้ยังไงเนี่ยเอาคนที่เคยดูสูบเรียงมาเนี่ย สูบเรียงกับสูบวีมันการทำงานมันต่างกันชัดเจนเลยนะครับแล้วเรื่องของเทคนิคเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากมันจะกำหนดทิศทางของรถเลยนะครับว่ารถมันจะ มีประสิทธิภาพ มากหรือน้อยเพียงใดอะไรเงี้ย นี่คือคนที่จะไม่เห็นด้วยที่จะเอาเคนมาแต่นี่ก็คือคุณจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็คือส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง คือถ้าในเมื่อมันมองหามองซ้ายมองขวาแล้วไม่เจอเนี่ยมันก็จะต้อง ยอมรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ต้องยอมรับว่าเฮ้ยสิ่งเก่าๆลองพักไว้ก่อนแล้วเอาอันใหม่ๆเข้ามาหน่อยดิอะไรเงี้ยถูกไหมฮะเขาก็ทำให้ แล้วก็การไปมี partner ใหม่นะครับกับคาเล็กอย่างเงี้ย ยังไม่มีใครทราบใครรู้หรอกฮะว่า จับมือกับคาเล็กนะครับมันดีหรือเปล่า แต่ถ้าอ้างอิงว่า ชุดแชสซีชุดเฟรมในรถ Moto2 ตัวนี้ 90% ก็เป็นของคาเล็กหมดนะครับ ทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุดใน ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็คือคาเล็กล้วนๆ ดังนั้น Honda ก็เลยจับมือกับคาเล็กซะในการทำออกมา อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงจะดีหรือเปล่าให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินแต่ อย่างน้อยก็บอกว่าทำอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลยแต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยก็คือเอาทีมงานชุดเก่าอยู่เอาวิธีการทำงานแบบเดิมๆอยู่ อันนี้เรียกว่าเปลี่ยนไหม เรียกว่าแก้ไขไหมก็คงไม่ใช่นะฮะ แล้วอะไรอีกอะ มีการสลับ organize นี่เยอะมากครับผมน่าจะเคยทำคลิปไว้ 2-3 หนแล้วล่ะ สลับสับเปลี่ยนกันไปทั่วเลยนะครับว่าเอาคนนี้เคยเป็นหัวหน้าทีมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเคเอาไปดูแลงานในส่วนของการทดสอบรถ ไอ้คนนี้อยู่กับส่วนทดสอบรถขยับมาดูแลเป็นการทำทีมในภาคสนามดิอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างอะไรนะ ชุดเฟรมอย่างเงี้ยนะครับชาซีก็คือย่อให้มันสั้นลงหน่อยเอาลด ระยะ wheelbase ลงหน่อย มันยาวไปมันอาจจะดูเหมือน โครงเคงโครงเคงไปหน่อยหรือเปล่าแต่นะเอาให้มันปรับให้มันสั้นหน่อยอะไรเงี้ย มันก็มีเห็นไหมว่ามันก็มีสิ่งใหม่ๆเข้ามา นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาแต่ทุกคนครับคำว่าการแก้ปัญหาใช่ว่าจะแก้ได้ถูกหมดนะ ใช่ว่าจะแก้ได้ถูกหมด ก็อย่างเอาทีมที่ประสบความสำเร็จและทีมที่เรามองว่าโอ้โหมันน่าเบื่อน่าอย่างดูคาติเนี่ย ทุกคนว่าเขาปรับเนี่ยเขาใช้เวลาเดือนเดียวไหมไม่ใช่เดือนเดียวนะครับ ดูคาติเนี่ยเป็นรถที่แรงที่สุดตั้งแต่ GG เข้ามาแล้วครับตั้งแต่ GP 1314 บางสนามนี่ top speed ยังคงเป็นสถิติเก่าตั้งแต่ปี 2015 อยู่เลยครับ ตั้งแต่อังเดียโดวิซิโอโซบิดไว้ตั้งแต่อังเดียเยโนเน่บิดไว้นู่น เห็นไหมฮะแต่นะครับรถแข่งนี่มันเร็วที่สุดแรงที่สุด top speed ดีที่สุดแต่ทำไมไม่เป็นแชมป์โลกสักทีอ่ะ แล้วดูคาติก็ค่อยๆปีนี้ไม่ได้ก็ปีหน้าค่อยๆแก้ค่อยๆแก้มาจนมันกี่ปีจน โอ้โหนับ นิ้วมือไม่พอนับอ่ะกว่าที่จะแก้ได้เห็นไหมครับนั่นก็คือมันก็เปลี่ยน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 มาเรื่อยไงมันก็มาจากอะไรนะฮะมันก็มาจากส่วนหนึ่งก็มาจากการบ่นของนักแข่งนี่แหละ ไม่ใช่ว่านักแข่งบ่นอย่างเดียวหรอกฮะกองเชียร์ก็บ่นนั่นแหละ ผมยังจำได้เลยว่าโอ้โหแบบโดวิดันไม่ไหวแล้วดันไม่ขึ้นนะครับต่างประเทศเนี่ยเขายังหนักกว่าคนไทยอีกนะจะบอกให้ เอาคนอื่นได้ไหมไม่เอาโดวี่แล้ว หรือว่ายุคที่มีเยโนเนี่ยคนก็ด่ากันกระจายเลยว่าขับไปชนชาวบ้านชาวช่องก็มั่วไปเลยไม่มีดูคติจะมีเงินซ่อมรถหรือเปล่าอะไรเงี้ย จนได้ฉายาว่าเป็นนักแข่งจอมทำลายรถคนหนึ่งเมื่อก่อนนะ สุดท้ายก็โอเคนะครับทีมก็เอา โดวิไว้แล้วก็ลอยแพ เยโนเน่ไปก็ไปอยู่ดูคติไปอยู่อาพิเลียอย่างเงี้ย เห็นไหมนั่นแหละ คนมันก็นี่คือสาเหตุของมาจากการบ่นนะครับโดวิไม่ไหวก็เอานักแข่งรุ่นน้องขึ้นมาอิตาลีนะครับ มันก็มีนะครับมันก็มี แต่นั่นก็คือสถานการณ์ในแบบนี้มัน เอาจริงๆคือผมก็เห็นใจแหละฮะผมก็เห็นใจ การที่จะมีนักแข่งสักคนหนึ่งออกมาบอกออกมาอะไรจะออกมาตัดออกมาอะไรเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเป็นการลดความกดดันครับ จะไปมองว่าเขางองแงงจะไปมองว่าเขาเหมือนเด็ก จะไปมองว่าเขางอแงขี้แยพอไม่ได้ดั่งใจก็วีนก็เหวี่ยงก็อะไร คือการบ่นการวีนการเหวี่ยงเนี่ยมันก็ผมว่าทุกคนตัดสินได้นะครับว่า limit ประมาณไหนครับถึงเรียกว่ามันเป็นการวีนการเหวี่ยงแบบไม่มีเหตุไม่มีผล ถ้าบอกว่าอยู่ๆแล้วความผิดตัวเองแท้ๆแล้วไปทุบรถไปโวยวายไปอะไร ไอ้ตรงนั้นก็คือเราเข้าใจได้ว่าเฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่าว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันมีที่มาที่ไปนะว่า สถานการณ์ความเป็นไปที่มันเป็นไปอยู่ในแบบนี้โอเคนะครับแล้วก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ด้วยเหตุด้วยผลด้วยทางเทคนิคด้วยอะไรเนี่ย ผมว่ามันก็น่าจะเข้าใจกันได้นะครับทุกคนเนาะ ดังนั้นก็คือ สิ่งที่เป็นความเห็นของผมออกไปในตอนนี้เนี่ยแน่นอนนะครับว่าผมมาเพื่อที่จะหักล้าง Jack Miller นั่นแหละ ผมก็สนับสนุนนะครับว่าผมไม่ได้แอนตี้การบ่น แต่กับการที่จะไปบอกว่าบ่นไม่ได้เนี่ยอันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับว่ามันบ่นได้ครับมันบ่นได้ แล้วที่บอกว่าบ่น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 อย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยนะครับเนี่ยแทนที่จะเอาเวลาไปนู่นไปนี่เนี่ยอันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยตรงที่ว่า ก็ภาพมันก็เห็นชัดเจนอยู่นะครับว่าเขาเปลี่ยนเนี่ยผมอธิบายมาจนเจ็บคอแล้วนะว่าเขาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ทำนู่นทำนี่เนี่ยแต่มันแก้ยังไม่ได้ไงฮะมันแก้ไขยังไม่ได้ไง ไม่ใช่เขาไม่ทำก็ทำอยู่ครับ แต่บังเอิญนะครับแจ็คก็อาจจะ ตอนนี้โชคดีหน่อยนะครับที่มาในสถานการณ์ที่รถแข่งกำลังเป็นใจเท่านั้นเอง นะ แต่นะครับแจ็คผลงานเป็นอย่างไรแล้วผมเสริมให้หน่อยแล้วกันนะครับในตอนนี้ จุดเด่นของเขาก็คือการออกตัวที่ดีครับ คือตอนอยู่ดูคาติก็ออกตัวดีอยู่แต่ไม่ชัดเจนขนาดนี้ฮะแต่พอมาอยู่ KTM เนี่ยออกตัวได้ดี แต่อีกจุดเด่นหนึ่งที่แก้ไม่หายสำหรับแจ็คเลยก็คือยืนระยะไม่ได้ครับ คือยางมักจะไป จะเพราะยางหรือเพราะอะไรผมไม่ทราบได้นะฮะก็คือประมาณสัก4รอบที่4รอบที่5เนี่ยเริ่มที่จะไม่ไหว เริ่มที่จะไม่ไหวจะมี2กรณีคือ1อาจจะหลุดจากวงโคจรของการที่จะได้แชมป์ในสนามนั้นไปกรณี1กรณีที่2ก็คืออาจจะยังคงอยู่ในเส้นทางของการลุ้นโพเดียมอยู่ แล้วก็มีกรณีที่3ก็คืออาจจะหลุดไปเลย หลุดไปก็คืออาจจะไม่มีโอกาสได้ลุ้นโพเดียมนะครับแต่ก็ยังคงวนเวียนอยู่ใน top 6 top 7อยู่อะไรอย่างเงี้ย นี่เราได้เห็นนะครับเราได้เห็นว่า ความคงที่ความสม่ำเสมอเนี่ยอาจจะยังไม่คงที่เท่าไหร่นัก ในตอนนี้ นะครับแต่ก็คือย้ำนะครับว่าเป็นสีสันผมไม่ได้ไปมีอคติอะไรกับแจ็คหรอกย้ำนะฮะ ไม่ได้มีอคติอะไรกับนักแข่งทุกคนเลยครับเพียงแต่ว่าผมก็มีความเห็นแบบตรงไปตรงมาเหมือนกันว่า ถ้าจะมีนักแข่งพูดขึ้นมาหรือจะมีใครก็ได้ที่เป็นที่ติดตามผมเนี่ยนะครับมีความเห็นมาแย้งมาอะไรขึ้นมาถ้ามัน ฟังดูเฮ้ยมันไม่เป็นแบบนั้นแบบนี้นะผมก็อยากให้คุณได้ทราบแบบนั้นแบบนี้เหมือนกันเดี๋ยวผมเอาข้อมูลมาชี้แจงให้เนี่ยผมก็จะทำในตรงนั้น ใช่ไหม ดังนั้นก็คือคอยดูกันต่อไปนะครับว่าการแก้ปัญหาจะเป็นอย่างไรสำหรับ นะครับนักแข่งบางคนนะครับที่แจ็คเขาฟาดพิงเขาฟาดไปเนี่ย ว่าจะแก้ไขอะไรกันได้แต่ผมก็รู้ว่าทุกคนพยายามเต็มที่เลยฮะ แต่มันก็ บางทีนะครับสถานการณ์มันยิ่งพยายามก็ยิ่งออกทะเลเป็นเรื่องปกติที่เราจะได้เห็นกันต่อไปแต่ใดๆแล้วผมว่าหลายๆคนน่าจะเพ่งเล็งไปที่ผลงานของแจ็คนะครับแหมปากแซบขนาดนี้ผลงานจะแซบแค่ไหนอ่ะนะครับก็ค่อยไปลุ้นกันต่อไปในอีก 2-3 วันข้างหน้าคงลงสนามกันอีกแล้วล่ะในสนามที่ 8 ที่แอสเซนในเนเธอร์แลนด์กันนะครับทุกคนลากันไปก่อนนะครับใครมีคำถามมีอะไรก็ฝากไว้เดี๋ยวจะมาเคลียร์ให้สวัสดีทุกคนครับ